กกต.แจ้งกฎเหล็ก สั่งทุกพรรคห้ามดึงสถาบันมาหาเสียง เตือนรวมไทยสร้างชาติคุมเข้มไตรรงค์หลังปราศรัยสุ่มเสี่ยง 13 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมา นายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ลงนามในหนังสือเรื่องการควบคุมและกำกับดูแลมิให้สมาชิกพรรคการเมืองกระทำการฝ่าฝืนกฎหมาย แจ้งต่อหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรค โดยระบุว่าด้วยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 มาตรา 22 กำหนดให้คณะกรรมการบริหารพรรคการเมือง และกรรมการบริหารพรรคมีหน้าที่ควบคุมและกำกับดูแลมิให้สมาชิกพรรคการเมืองกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญกฎหมายข้อบังคับ รวมตลอดทั้งระเบียบ ประกาศและคำสั่งของกกต.และเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาแล้วแต่กรณี คณะกรรมการการบริหารพรรคการเมือง และกรรมการบริหารพรรคการเมืองมีหน้าที่ควบคุม และกำกับดูแลมิให้สมาชิกพรรคการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองกระทำการในลักษณะที่อาจทำให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปด้วยโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรืออาจเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลใด ซึ่งสมัครเข้ารับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม นายทะเบียนพรรคการเมืองมีการพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้พรรคการเมืองปฏิบัติเป็นไปตามกฎหมายดังกล่าว จึงขอให้พรรคการเมืองแจ้งให้สมาชิกของพรรคการเมืองได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายข้อบังคับ รวมตลอดทั้งระเบียบประกาศและคำสั่งของกกต.โดยเฉพาะระเบียบกกต.ว่าด้วยการหาเสียงและลักษณะต้องห้าม ว่าด้วยการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมก็คือในส่วนของการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง เมื่อความปรากฏต่อคณะกรรมการบริหารพรรคการเมือง หรือกรรมการบริหารพรรคการเมือง หรือเมื่อคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองได้รับแจ้งจากนายทะเบียนพรรคว่าสมาชิกพรรคการเมืองกระทำการอันอาจมีลักษณะเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 22 วรรค 1 หรือวรรค 2 ให้คณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองมีมติหรือสั่งการให้สมาชิกพรรคการเมืองยุติการกระทำนั้นโดยพลัน และกำหนดมาตรการหรือวิธีการที่จำเป็นเพื่อมิให้สมาชิกพรรคการเมืองผู้ใดกระทำการอันอาจมีลักษณะดังกล่าวอีก แล้วแจ้งให้นายทะเบียนพรรคการเมืองทราบภายใน 7 วันนับตั้งแต่ที่มีการลงมติ นอกจากนั้นเลขาธิการกกต.ยังได้ลงนามในหนังสือเรื่องการควบคุมและกำกับดูแลมิให้สมาชิกพรรคการเมืองกระทำการฝ่าฝืนกฎหมาย ส่งถึงหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยมีรายละเอียดว่าด้วยการปรากฏข้อเท็จจริงว่าเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 นายไตรรงค์สุวรรณคีรีได้ปราศัยณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา โดยช่วงหนึ่งของการปราศัยได้นำสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งนายทะเบียนพรรคการเมืองนั้นนะคะ ก็ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของนายไตรรงค์สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติอาจเป็นการกระทำที่เป็นการฝ่าฝืนระเบียบกกต.ว่าด้วยการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งได้ ดังนั้นจึงขอให้ท่านควบคุมและกำกับดูแลมิให้นายไตรรงค์กระทำการอันอาจเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญกฎหมาย ข้อบังคับรวมตลอดทั้งระเบียบประกาศและคำสั่งของกกต.